ทุกคนขอถ่ายสั้นๆนำมาฝากนะฮะบ้าน ร้านอาหารบ้านลุงอ้วนนะฮะอย่าเรียกผิดนะฮะไม่ใช่ครัวลุงอ้วนนะบ้านลุงอ้วนนะฮะ อันนี้จะเป็นกุ้งทอดเกลือฮะกลมกล่อมนะฮะทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆอย่างเงี้ยฮะ หมูกรอบทอดเกลืออร่อยมากสูตรพิเศษเลยนะเนี่ย รู้เลยว่าตั้งใจทำออกมาแบบว่ากำลังดีอะนะฮะแบบ สุกกำลังดีไม่กรอบจนเกินไปนุ่มนะฮะไม่เหนียวฮะ อันนี้คือต้มยำปลาคังทุกคน แต่กับผมก็ฟาดไปแล้วฮะ เกือบจะหมดแล้วทุกคนอร่อยมากความเข้มข้น ของน้ำซุปต้มยำนะฮะ นี่นะครับทุกคนอยู่ที่มหาราชบ้านพี่เอกสรพงษ์ใกล้ๆกันเลยไปอีกไม่กี่กิโลทุกคนอยากให้มาเที่ยวบ้านพี่เอกว่าจะไปอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเวลาจะเดินไปหา8 กิโลก็จะเดินนะถ้ามีเวลานะฮะ แต่ที่แน่ๆคือเราจะอยู่ในห้องสบายๆทำหลักสูตรนะทุกคน นี่ฮะ ไข่เจียวกุ้งสับทุกคน กุ้งแช่น้ำปลา เมนูเขาน่ารักดีนะ นี่ฮะบรรยากาศกันเองมากเหมือนอยู่บ้านตัวเองค่ะทุกคนเหมือนเวลาเราไปพักที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมเราก็จะอยากได้ที่พักที่เรามีความเป็นส่วนตัวกันเองนะฮะอบอุ่นนะบริการดี นะฮะนี่เมื่อกี้พอทางร้านเขารู้นะมาทักมาทายบอกว่าเราพักที่ SS Homestay รีสอร์ทที่ดีที่สุดในย่านนี้เดินมาหาร้านบ้านลุงอ้วนเป็นร้านอาหารที่ดีที่สุดในเหมือนเพชรในตมทุกคนตรงนี้จะเป็นทุ่งนาอยู่เลยนะฮะแต่ก็จะเห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินจะสวยมากถ้าเป็นมาตอนเย็นๆวิวจะสวยมาก ก็อยากให้มานะฮะแล้วจะรักที่นี่เพราะอยุธยาไม่มีแต่เพียงว่าในเมืองประวัติศาสตร์นะฮะอำเภอมหาราชก็มีวัดโบสถ์วัดอุโลมที่มีตำนานสมเด็จพระนเรศวรอะไรใดๆต้องมาหาเอาเองทุกคนถ้ามีเวลาหรือ วัด สตือใช่ไหมวัดสตือที่มีพระพุทธไสยาสน์ที่สวยงามใหญ่ก็มาก็ผ่านทางนี้ได้ค่ะและที่สำคัญตรงนี้คือวัดน้ำเต้าค่ะเพราะว่าร้านนี้นะฮะอยู่ตรงวัดน้ำเต้าค่ะทุกคนนี่ฮะเส้นทาง เห็นไหมฮะเนี่ย อำเภอตำบลน้ำเต้าอำเภอมหาราช เราจะที่มาที่นี่บอกตรงๆนะก็เพราะว่าอะไร รักพี่เอกศิลปินแห่งชาติเพราะเราโตมาในยุคของเขาเหมือนกันนะโตมาตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าพระเอกศิลปินแห่งชาติคนนี้สร้างคุณงามความดีหลวงพ่อตรงหลวงพ่อโตอะไรอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเกิดอำเภอมหาราชจะมีอุทยาน อุทยานพุทธเขาเรียกว่าพุทธอุทยานมหาราชมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่นะฮะแวะมาก็มาพักที่ SS นะได้บรรยากาศทุกคนฉัน คืนนี้ไม่ได้อวยบอกตรงไม่ได้อวยนะที่พักเขาดีจริงๆและมาเจอร้านอาหารทำให้เราได้แบบนึกไม่ถึงห่างกัน 5-6 กิโลเหมือนพระเจ้าอ่ะ มาให้เราได้เจอร้านอาหารที่อร่อยแซ่บทุกคนและดีที่สุดในย่านนี้ฉันจะบอกดีที่สุดจริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะอร่อยมากนี่คืออร่อยจริงๆทุกคนนะอร่อยแบบธรรมชาติมากอ่ะ นะเนี่ยกินไม่หมดอ่ะทุกคน อร่อย ทุกคน อำเภอมหาราช ฉันจะบอกต่อให้โลกรู้ อย่างเวลาเราไปลำปางใช่ไหม เราก็จะไปพักโรงแรมอะไร ณ บ้านแม่ ตรงนั้นก็จะมีบ้านข้าวซอยก็อร่อย อร่อยจริงๆเลย แล้วก็จะบอกต่อ ก็จะไม่ลืมนะฮะ ที่นี่ฉันจะไม่ลืมบอกเหมือนกัน หรือไปสุราษฎร์ก็จะเป็นเชฟกุ๊ก เชฟน้อยนะฮะ ก็จะอร่อยมาก เป็นอาหารป่า เห็นไหม มาที่นี่มหาราชมาอยุธยาก็ถือว่ามามุ่งมานี่เลยทุกคน จะไปในเมืองก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะมาบรรยากาศแบบว่าธรรมชาติ อาหารอร่อยนะครับ บรรยากาศแบบครอบครัว อร่อยมากนะฮะ หรืออย่างไปชุมพรใช่ไหม ไปบ้านใหม่รีสอร์ทตรงครัว ตรงหาดทรายรี ตรงกรมหลวงชุมพร อีนั่นก็เลิศมาก หรือว่าซีไลน์ทรายรีนั่นอาหารทะเลแกงใต้อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อร่อยมากทุกคน พิษณุโลกก็มีหลายร้านนะที่ไปชิมมานะ ไปโฮมรีสอร์ทตรงมอนอ เราก็ไปมองนิคาเฟ่ มอนอนะฮะ ตรงนั่งรถแอร์ รถแอร์ที่แรกของไทยที่มีรถแอร์นะ ก็คือพิษณุโลก 25 บาท ก็ไปโฮมรีสอร์ท ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่แบบสวยมากทุกคน นี่ค่ะหมดจานแล้วทุกคนจ๋า อิ่มแป้เลย นี่ค่ะ บางคนชอบกินแกงส้มก็มานี่ค่ะ แกงส้มไข่ปลาเรียวเชียว ยอดมะพร้าวอ่อน ปลาทับทิมก็มีนะฮะ นี่ยำกบทุกคน กบน่องกบนะ อร่อยมากนะน่องกบ เนี่ยหมูสามชั้นชอบน้ำปลาที่เรากินเมื่อกี้ เนี่ยครับทุกคน อร่อยมากทุกคนจ๋าเนาะ ใครที่เป็นคอเบียร์ คอสังสรรค์ปาร์ตี้เนาะ มานั่งโล่งๆแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่ตอนเย็นๆนะฮะทุกคน บรรยากาศดีมากเลย เลิศเห็นไหมฮะ ต้มยำปลาคังก็มีเห็นไหมฮะ ปลาบึกก็มีนะฮะ ต้มยำเชิงปลากายก็มีฮะ เยอะฮะ ใครจะสั่งนอกเหนือจากนี้ก็คิดเมนูเอานะฮะ ถ้าเขามีอุปกรณ์อยู่แล้ว แล้วก็วัตถุดิบนะฮะ เลิศมาก พูดถึงนั้นนะฮะ